<laughs> น้องไม่นอนแล้วพี่จินเอ้าน้องแฟงไม่รอดูพี่เฉิดฉายในเคาน์เตอร์เหรอ เอออยากยิงอ่ะอยากยิงหัวคนน่ะ
อ๋อ เออ
เปิดเคาน์เตอร์ก่อนมันจะอุ้ย ตกใจหมดเลย ก็ต้องเล่นเลยสิ108พี่เล่นแต่อุ้ยตาย
แล้ว
ไม่อยากเล่น Inferno ไม่อยากเล่น Vertigo ไม่อยากเล่น Train ไม่อยากเล่น Nuke ไม่อยากเล่น Dust 2
ออกเกมไหม
ไม่อยาก
วะไม่รู้
ไม่อยากเล่น
เฮ้ยผมได้แบนเหรอ
มิลาดมิลาดเล่นมิลาด
เล่นไม่ได้ปะ
เล่นมิลาเก้เล่นมิลาเก้
งั้นแบนมิล่า
เฮ้ย
เยี่ยมือสั่น
ต้องไปว่ะ
แตก
เอ้ยเอ้าลืมโดด โอ้โหปืนมันโกงอ่ะมันไฟอ่ะ
ไหวไหม
ลงแล้วว่าลวง แต่ครับร้านได้เยี่ยมพี่ไม่ต้อง
<laughs> โอ้ยโอ้ยแสบตา ตาพี่จะบอดว่ะ โอ้ยไม่ดี
จินพี่
เออ
พี่ไม่ไหวว่ะพี่ไม่ไหวว่ะ
ฟัง ในซ้ายตัวหนึ่ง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 
ไอ้มัน defuse พี่มัน defuse มัน defuse
defuse อยู่ defuse อยู่พี่ defuse
นี่หรอ
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้น
เออ ยิงพี่ยิงพี่
นานเลย
เกือบละเกือบละ
ออฟอยู่ไหนออฟอยู่ไหน ออฟอยู่ไหน
ทิ้งเลยทิ้งเลยพี่ทิ้งเลยทิ้งเลยเอ้า
<laughs>
ช่วงผมโดนป่ะพี่ฟี
มันโยกมันโยก market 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 เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมังกรมังกรลง under เลยมังกร
เฮ้ย short short short
เออไปไปเอเอ
ไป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 พี่ผมวิ่งอยู่
โอ้มังกรช้ามังกรช้าละ
โดนแล้ว อุ้ย อ๋อ
โอ้โหมังกรซีที
CT CT อุ้ย อ๋อ market พี่นึกว่าเหลือตัวเดียว market market off market off ไม่ใช่อยู่นี่แล้วอะไรวะอ่ะมีอ่ะเออตรงนั้นอะโอ้โห
ออฟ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  ไม่เอ
ตรงนั้นอะ
นี่ไง
ยังยัง ยังยัง
ไออะไรวะ jungle jungle
เป็นไงวะเฮีย
ยังยัง
หลัง
ยังยัง
jungle jungle ไม่ใช่ อะไรเออตรงนั้นอะ
มัน
สวย
กูทำได้ไงวะ
<laughs> มันเดินไปส่องกระจกเลยเหรอ
เออ
เดินไปแอคท่าหน้ากระจกพี่แบบเทียแบบเทียท่านี้โอเคป่าวะ
เอ๊ยยังไงวะเออวางไว้ตรงกลางอะบอมอะเออ
สวัสดีซี อยากเล่นกับน้องมังกรว่ะใช่ใช่ น้องมังกรมี FC เหรอ
โอเค ฉันเจอข้อมูลนี้ในเว็บไซต์
อุ้ย
ใช่เหรอ
เกี่ยวกับอยากเล่นกับน้องมังกรและฉันชื่อมาดูกัน
อะไร ซีรี น้องมังกร น้องมังกรอะไร ข่าวช่อง8น้องมังกรอะไรเนี่ย ปวดหัวปวดหัวว่ะมันอะไรเนี่ย
อืม
ดูดิดูเออทุกคนสี่เหลี่ยมไปแล้วอ่ะเออให้มันไปเถอะ มันพูดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อะไรว่าข่าวอะไรน้องมังกร
เออ มังกร เราทำอะไรกันอยู่วะ
มีโค้ดพี่
เอช็อตเอ้ยมีช็อตมีไหมอือหือโอ้โหยิงได้ไงดิ จังหวะฟุก ไม่เงเอาหมวกแม็กอะอุ้ยแปด
อะไร
ดู YouTube เยอะ ไอตัวนี้
แปลกใจแล้วมันหญิงได้ไงวะ
ตัวนี้ดู YouTube เยอะ แม่งแฟดแล้วจะแบบจังหวะแบบหันหลังอะแล้วก็แบบ
ดับเฮ้ยโอ้โหเขาดับไม่พี่
พี่สโมกจังเกิล แฟด
เออ พี่หัวพี่หลบ
โอ้ยโอ้ย <laughs> ช่วยด้วย
พี่ผมช่วยพี่อยู่ช่วยสุดกำลังสุดชีวิต
เอ้ยเอาเก็บปืนยังไงอะ
เอามีอีกมันมีอีกอันเดอร์
เอ้า
เอ้า ทำไม under มีสองตัว
โอ้
มันอยู่กันได้ไงอะ เออเราโดนบูบี้
ครึ่งแม็กอะเมื่อกี้
เออ ขอบคุณ ขอบคุณน้องปอด้วยสำหรับการ raid ครับ
โอ้โหดึงเยอะเกิน
ปออย่ามาดูพี่เลยพี่บูบี้ เอ้ยเอาดิโอ้โหเอาดิ เจ๊เก้ จะแถบก็ไม่แถบจะทำอะไรเจ๊เก้มันยิงได้ไงอ่ะ
นี่ดีเทคนิคการ
เฮ้ย
นี่ดี
เจ๊เก้มันฟูกอ่ะมันใช่อ่ะมันฟูกอ่ะ
วันของเขาจริงๆคนเนี้ยวันของเขาจริง
มันฟูกอ่ะ
ๆเราไปออก ผมว่ามัน eco เว้ยคราวเนี้ยเชื่อผมนะ เชื่อใจผม
ใช่พี่
เอ้า
มัน eco มัน eco
พี่ลืมซื้อปืน
หมดเวลาแล้วพี่
เอ้า เอ้ยไม่แล้วมันทิ้งปืนเนี่ยให้พี่หรือเปล่าอ่ะ
หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว
มีปืน <laughs> ไม่มีปืนเหลือเหรอ เอ้า
หมดยังหมดเวลาแล้วพี่หมดเวลา
มันมีปืนไม่นึกว่ามันทิ้งปืนให้พี่ <laughs> มีปืนไหมมีปืนให้พี่ไหม
มีพี่
ไหนอ่ะ <laughs> เฮ้ยปืนอยู่ไหน
มา นี่ไงเพื่อน อุ้ยอยู่บีสองตัวอยู่บี
อีโคสเลเยอร์
ไม่มี
เออ
เหนื่อยอ่ะแล้วไอ้เหี้ยนั่นมันเดินผ่านได้ไงวะ
เฮ้ย เอ้า มันผ่านพี่มาได้ไงอ่ะ
พี่ชายเอามัน วิ่งไปแล้ว
ถอยถอย
นี่ดี
ถอยถอยเอาปืน
เอาปืนผมนี่ไปเอาปืนผมนั่นไงข้างล่างข้างล่าง
เอ้า เอ้า เอ้า
ไม่เป็นไรพี่ราวสุดท้าย
ตาโอ้ตาโอ้ตา
โอ้ชีต
Oh,
โอ้
my eyes. Oh, this what the fuck.
โอ้ โอ้
มันยืน This is my eye เป็น outer CSGO คือ
เลเวลเซเว่น
พี่มองไม่เห็นอะ
เฮ้ยพี่อย่าหัวเลยพี่อย่าหัวเราะเยอะพี่อย่าหัวเราะ
แมน
Level 7 man.
เยอะ พี่หัวเราะเยอะอย่าหัวเราะเยอะ
This is my ghost in the CSGO. B B B เชื่อพี่ป่ะ
บีมีคน
เชื่อพี่ป่ะเชื่ออย่าขอออกก่อนนี้
บีเต็ม
เพราะว่า เฟกบีปะเนี่ย
ไม่เฟกโอ้ยยิงไม่โดน
ไม่ฟีกเต็ม เนี่ยไปวางอี
นี่ไงจังเกิลหนึ่ง นี่ไง
ตอนนี้มันต้องซื้ออะไรอ่ะ นี่เลย P90
อ่ะอันเดือน
เอ๊ะ อะ พาเลทพาเลท พาเลทพี่
โอ้ย
แตก โดนไหมเนี่ยเอากำแพง โอ้พี่โอ้
ไอ้แต้มนะแต้มเฮ้ย
เอาดิเอ้ย
เอา พี่ไหวไหมเนี่ยวันเนี้ย นอนไหม
ผมว่าพี่กินไม่น่าไหวอะ
ลง stream นอนเลยไหม
กูว่าแม่งไม่ไหว กูเมื่อกี้เห็นอยู่ประมาณ8ชุดอะแล้ว50 นัดอะมึงว่ามันน้อยกว่า50 นัดอะมันไม่น้อยเลยว่า
พี่สอนนะโอเค
เออ
โอ้พี่เดินเออดี
เก็บปืน เก็บปืน
เสียวอ่ะ
เก็บกด F สื่อกด
เฮียเดินเออดิ
F สื่อกด F สื่อ กด F สื่อเก็บปืนกด F สื่อ
เก็บปืน
บ่ไหวเลย ไปเพราะเจ้าไหววะเนี่ย
พี่มา
ก่อนยังไหวไหมรอแซงแซง
ดูกล้องเพื่อนดู ดูกล้องพี่เสียว
เออ
ติดอะไรเนี่ย
อ๋อชิตอ๋อ
เจ้าไหวผมรู้เจ้าไหว พี่แคนนิ่งเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เอ
มาม่ายังคาคอเลยพี่
เฮ้ยอย่าเบียดใครอ่ะอย่าเบียดอย่าเบียด แฟดแฟดขึ้นฟ้าแฟด แฟด
พี่คือดูมันโหมพี่
แฟดอีกแฟดขึ้นฟ้าแบบด้วย
ไม่ให้ผมเบียดพี่ได้ไงอะ
โอ้ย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 
หัวดิ้งหัวดิ้งพี่หัวดิ้ง
โอ้ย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 
แตก
อ๋อชิต
โอ้ย
แตก แตก
พี่รู้จักไหมเพลงนั้นเพลงกูอะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่จะอยู่ไอ้มังกร
อ่ะไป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 เลยไปเลยไปเลยไปเลย
นี่นี่อีเกินพี่ ไม่มีขาไม่มีเกิน
บีบีวันบีบีบี
ยิงไม่ตาย reload อะ
โอ๊ย ไม่มีขาไม่มีเกิน
เอาชิปเออ หัวกู
มันยิงทะลุมาก่อนคือพี่ยังไม่เห็นตัวมันเลย
เออฮะ
อีกแล้วอะเนาะ
เอาใครเบียดกูเนี่ย เดี๋ยวก็หมัดเขาหรอก
พี่ เองอะ ตรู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  ตรูตรูตรู ตรูตรู
ลองไม่ลองไม่ลองไม่ลอง
ตรูตรูตรู
แตกด้วย
ตรูตรูตรู
พี่ผมรู้ว่า
เฮ้ยพี่ไม่ไหว
พี่
ตรูตรู
เฮ้ยช่ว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 ย
ที่ไหนที่ไหน ช่วยเหลือ เฮ้ย
โทษพี่โทษโทษโทษโหนึกว่าฮิวไอ้เหี้ย โทษทีว่ะ
นึกว่าเล่นฟีนิกซ์เหรอเราอะ
เออผมลืม
ฟินิกซ์วันเนี้ย มันออกมาแล้วโอ๊ยออกมาแล้วมันออกมาแล้วพี่ลืมยิงพี่ลืมยิง
เยอะมากพี่
พี่ลืมยิง
บูทบูทบูทไปบูทไป
บูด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 เฮ้ยไม่
โคตรเยอะ
เรียบร้อย
ไม่บูดไม่บูดไม่บูด
ตากูตากู ตากูตากู
ไหวปะนี่
พี่โค้ชแบบ
ไม่ได้ยิงใครเลย ฮะ
พี่ก็ไปดักแบบวาลาแรน
เออ
เออ
มึงก็ตายเร็วเกิน
พี่หลังพี่หลัง
โอ๊ยเอา คนจะรอดแล้วเนาะ
โอ้ my god
เอา กด F อีกแล้ว
สวยแล้วแต่ผมไม่ใส่
B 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 อุ้ย
พี่ละ
นี่ไง double หัว
โอ้โห
นี่ไง
จีจี เออสนุกดี
ซีวะ ไป
ตัวที่หนึ่งอ่ะ
<coughs> พี่เป็นผู้เล่นผู้ทรงเกียรติเลยนะเว้ย
夜朝までずっとそばにいて合図をしたって言わないの。全然気づかずもう方法はない。私が欲しいとそう言ってよ。